นี่คือพายหนุ่มนิรนามที่เพิ่งปรากฏตัว ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้เองนะครับ แน่นอนว่าเป็นที่ฮือฮามิใช่น้อยนะครับ เพราะพายหนุ่มนิรนามที่ปรากฏตัวนี้ มีรูปร่างสง่างามไม่น้อยเลยทีเดียว กำลังกินดินโป่งที่โป่งอาจารย์แมวนะครับ นี่ครับดูลักษณะใบหน้า ใบหู และงา รวมทั้งงวงนะครับ รูปร่างที่ปรากฏ มีลักษณะที่สง่างามไม่น้อยเลยนะครับ นี่ครับภาพใกล้ๆนะครับ ดูแววตา ดูงา ดูงวงนะครับ และใบหูรับกับใบหน้า นี่ครับ น่าจะเป็นช้างหนุ่มที่เพิ่งออกมาจากโขงนะครับ แปลกใจไม่ใช่น้อยเลยนะครับ จากการสอบถามในบรรดา กลุ่มนักถ่ายภาพหรือคนชอบดูช้างนะครับ ต่างยืนยันว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นนะครับ นี่ครับยังมีอาการหวาดระแวงนะครับ เพราะไม่เดินบนถนนนะครับ ไม่คุ้นเคยกับผู้คน จึงดูค่อนข้างหวาดระแวงนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม แอดมินเองเวลาถ่ายก็อยู่ในที่ค่อนข้างไกลนะครับ ไม่เป็นการรบกวนช้าง และที่เห็นว่าใกล้นี่ก็ด้วยการซูมกล้องเข้ามา ดึงภาพขึ้นมาให้ใกล้ขึ้นด้วยนะครับ เวลาตัดต่อวิดีโอก็สามารถที่จะขยายภาพให้ดูใกล้ขึ้นนะครับ นี่ครับ แววตา งาที่สวยงามรับกับใบหน้านะครับ หุ่น ดูสมส่วนดีนะครับ นี่ครับรูปร่างได้สัดส่วนมาก น่าเสียดายครับที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับผู้คนเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่แอดมินถ่ายได้คือประมาณวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ก็ยังไม่ได้ทราบข่าวของช้างพายหนุ่มน้อยอีกเลยนะครับ เป็นการพบเห็นครั้งแรกและครั้งเดียว ไม่เห็นในโขงช้างต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งโขงช้างต่างๆใน ป่าก็มีอยู่หลายโขงนะครับ สำหรับพลายหนุ่มนิรนามตัวนี้ก็ไม่ปรากฏอยู่ในโขงไหนนะครับ ซึ่งหากปรากฏอยู่ในโขงก็ต้อง ทราบด้วยเหตุลักษณะ ที่โดดเด่นพอสมควร นะครับ แต่ไม่มีครับ แน่นอนว่าเมื่อไม่เคยพบเห็นมาก่อน จึงย่อมไม่รู้ที่มาที่ไปอย่างแน่ชัด นี่ครับมองมุมข้างนะครับ สง่างามไม่น้อยเลยนะครับ งาที่รับกับใบหน้าและใบหูนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่า จะอยู่รอดปลอดภัย เป็นช้างหนุ่มที่ สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของช้างหนุ่ม ที่จะต้องออกมาจากโขงช้างนะครับ เมื่อเติบโตเป็นหนุ่ม ในอนาคตแม้แต่ภูผาเองนะครับ อาจจะต้องมาใช้ชีวิต ตามลำพังแบบนี้นะครับ นี่ครับแววตาของหนุ่มน้อยนะครับ อยู่ตัวเดียว คงจะเหงาแน่นอนครับ